เมื่อเราออกไปข้างนอกสิ่งที่เราพบเจอเป็นประจำนั้นก็คืออากาศร้อนมากทำไงได้ล่ะ
ทำ
ก็ต้องทนใช่ไหมนี่วันนี้จะมีพัดลมจิ๋วมาแนะนำจิ๋วแต่แจ๋ว
นี่ เล็ก
แต่ไม่เล็กมาคลายร้อนด้วยพัดลมของคาโดนิโอกันค่ะ
นะ
ตัวนี้จะมีสองสีมีสีเขียวแล้วก็สีขาวออกมาแล้วคือน่ารักมากสามารถปรับเพิ่มความสูงได้เสียมีอยู่อย่างเดียวคือไม่สามารถหมุนได้จ้ะ
ค่ะ เปิด ข้อ
ปรับความแรงได้ถึง สาม ระดับแค่กดปุ่มเดียวถึงจะหมุนไม่ได้แต่น้องเงยหน้าได้แบบนี้เลยชาร์จก็จะเป็น
นี่ ตัว
ยู เอส บี มีแถมสายชาร์จมาในกล่องกล่องเขียนว่าแบต
ข้าง
สี่พัน มิลลิแอมป์เอาเรื่องอยู่นะ
นี่
เปรียบเทียบได้เท่ากับแบตเตอรี่โทรศัพท์หลายรุ่นเลยอะเดี๋ยวมาลองดูกันนี่จะเป็นเบอร์หนึ่งส่วนนี่จะเป็นเบอร์สองก็นี่จะเป็นเบอร์สามอะผมสะพรึงอยู่นะใครจะชาร์จไปใช้ไปก็ได้หรือว่าชาร์จให้เต็มแล้วค่อยใช้ก็ได้เพราะว่าตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวพัดลมตั้งโต๊ะสำหรับสาวๆออฟฟิศเลยสำหรับใครเป็นสายเที่ยวสายบุกเบิกนี่มีขนาดเล็กจิ๋วสามารถพกพาสะดวกกว่าฝ่ามือน้ำหนักก็เบานะคะเดี๋ยวจะใส่กระเป๋าให้ดูนี่คือกระเป๋าที่ใช้ในชีวิตจริงนี่ใส่แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ใส่โน้ตบุ๊กใส่อะไรได้อีกแล้วอีกอย่างตอบโจทย์มากเลยสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์เล็กแล้วสัตว์เนี่ยไม่ชอบอากาศร้อนเด็กๆไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถพกพัดลมไปเปิดให้ได้ด้วย
เดี๋ยว แล้ว ใคร เป็น แล้ว เล็ก นี่ นี่ แล้ว พัน